ก็
คุณพ่อครับผมนี่คือเป็นอ่า แม่พันธุ์ของหมูใช่ไหมฮะ
พ่อตัวนี้เป็นพ่อ
อ๋อนี่เป็นพ่อเหรอครับ
ตัวนี้เป็นพ่อ
อ๋อเป็นคือเป็นพ่อพันธุ์นะครับผมตัวยังใหญ่มากเลยครับ นี่หนักประมาณกี่โลครับเนี่ยเคยชั่งไหมฮะ
นี่ก็ถึงหลอกเราสองร้อย
สองร้อยโล โอ้โหดูสิครับดูใหญ่กว่าคุณพ่อมากเลยครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ถิ่นเกษตรบ้านเราขอพาทุกท่านมาชมฟาร์มเลี้ยงหมูนะครับ วันนี้เรามาชมฟาร์มเลี้ยงหมูของคุณพ่อศักดิ์นะครับผม ไปดูกันได้เลยครับผม อ๋อเดินมาดูฟาร์มหมูด้านในนะครับผม กว้างขวางมากเลยครับ มาเจอแม่หมูครับผมตัวอย่างใหญ่เลยครับ จ้าเอ๋ โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับผม น่าจะร้อยกว่าโล
รับมาดูสิ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยสีน้ำตาล นี่ก็เป็นแม่หมูนะครับผม เป็นหมูพันธุ์นะครับ อ๋อมาเจอ ลูกหมูตัวน้อยๆโอ้น่ารักมากเลยครับผม ด้านในน่าจะเป็นแม่ของลูกหมูนะครับ
แม่
ลูกหมูเหมือนว่าอยากจะไปหาแม่เขา ตอนนี้ก็จะขังแยกไว้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับคุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไรครับผม
ชื่อสมศักดิ์
คุณพ่อสมศักดิ์นะครับ สถานที่ตั้งฟาร์มหมูอยู่ที่ไหนครับ
ที่หมู่สี่
หมู่สี่
นาคำ
ตำบลนาบ่อคำ
เอ่อ
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
จังหวัดกำแพงเพชร
ครับ
ครับผม คุณพ่อเลี้ยงหมูมานานหรือยังครับ
เรื่องปีสองปีเนี่ย
อ๋อเลี้ยงปีสองปีแล้วเนาะก็สามารถผลิตลูกหมูออกจำหน่ายได้นะพ่อเนาะ
อ่า
อ๋อคุณพ่อเก่งมากเลยครับผม
ครับผม
มี ลูกค้าได้มาสั่งจองลูกหมูบ้างไหมครับ เยอะมากน้อยขนาดไหนครับ
ช่วงนี้ ก็มีมั่งแต่ ยังไม่ได้ปล่อย
ยังไม่ได้ปล่อยเนาะ
เพราะว่า นี่เริ่ม เริ่มเพาะหมู
ครับผมก็เริ่ม อันนี้ก็เป็นพ่อหมูเป็นรุ่นแรกแล้วว่าเป็นรุ่นสองสามแล้วครับ
รุ่น รุ่นสอง
อ๋อรุ่นสองรุ่นแรกนี่ก็คือมีลูกค้ารับไปแล้วใช่ไหมฮะ
ปรับไปแล้วแล้วก็ขุนไว้นู่นก็มี
อ๋อครับผมขุนไปไว้อีกคอกหนึ่งนะครับผม
อ่า
กลับมาดูครับ อันนี้
พ่อ
คุณพ่อครับผมนี่คือเป็น
พ่อพันธุ์
อ่า แม่แม่พันธุ์ของหมูใช่ไหมฮะ
พ่อตัวนี้เป็นพ่อ
อ๋อนี่เป็นพ่อเหรอครับ
ตัวนี้ก็พ่อ
อ๋อคือเป็นพ่อพันธุ์นะครับผมตัวยังใหญ่มากเลยครับ นี่หนักประมาณกี่โลครับเนี่ยเคยชั่งไหมฮะ
ที่ก็ถึงสองโลสองร้อย
สองร้อยโล โอ้โหดูสิครับดูใหญ่กว่าคุณพ่อมากเลยครับผม ผมก็เพิ่งเคยเห็นหมูที่ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ <laughs> ตามหลักเห็นใหญ่จริงๆก็ประมาณร้อยกิโล อันนี้น่าจะร่วมสองร้อยโลได้นะครับ ดูครับผม หากใครเข้ามาชมคลิปนี้แล้วครับก็ เชิญมาคุยกับคุณพ่อคุณพ่อศักดิ์เนาะ
อืม
คุณพ่อศักดิ์ได้นะครับผม คุณพ่อก็ จะฝากเบอร์ทิ้งไว้ที่คลิปนี้ไหมครับ ผมก็จะลงไว้ด้านล่างเผื่อ ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วก็จะได้ติดต่อกับคุณพ่อได้
ศูนย์
เบอร์อะไรพอจำได้ไหมฮะ
มันเป็นเบอร์ของโทรศัพท์ธรรมดาก็ ศูนย์เก้าห้า
ครับผม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สี่สองสามสาม
สี่สองสามสาม
ครับ ห้าแปดหนึ่ง
ห้าแปดหนึ่ง
ครับ
ครับผมผมก็จะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะฮะเผื่อ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะมาสั่งลูกหมู นะครับคืออย่างนี้ฮะอันนี้คือลูกหมูกำลังขุนนะครับผมในคุณพ่อครับลูกหมูนี่เริ่มออก
ออกวันที่
ออกมากี่วันแล้วครับ
ยี่สิบห้าที่ผ่านมา
วันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาวันนี้วันที่สามใช่ไหมฮะ
อืม
ก็
เจ็ดแปดวัน
ห้า แปดวัน
อืม
ครับผมนี่ลูกหมูนี่คือออกมาประมาณประมาณแปดวันนะครับผม โอ้รู้สึกว่าเขาจะตัวใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะครับ
บ่ค่อยได้กินอาหารว่างหันเคี้ยวไป
ครับผม ก็จะเป็นตามวัยเขาเนาะคุณพ่อเนาะตามวัยเขาเขาก็ยิ่งโตก็จะยิ่งกินขึ้นเรื่อยๆเนาะใช่ไหมพ่อคุณพ่อจะ
เลี้ยงกับคนป่วย อืม
ใช้อาอาหารให้กับหมูเนี่ยส่วนมากจะเป็น อาหารเกี่ยวกับอะไรครับ
เออ ช่วงแรกก็อาหารนม
แล้ว อ๋อลูกหมูเนี่ยก็เป็นอาหารนม
ลูกหมู กิน กินอาหารนม
นมทั่วๆไปใช่ไหมฮะ
มันเขาจะผสม นมเทียมมา
อ๋อผสมนมนมเทียมเนาะอ๋อในการขุนการดูแล
อืม
อนุบาลลูกหมูเบื้องต้น แล้วก็ใช้นม
ก็
มาผสมกันนะฮะนมเทียมผสมกับหัวอาหารใช่ไหมฮะหรือไงพ่อ
ปลาที่เขาผสมมาแล้ว
อ๋อเขาก็ผสมมาแล้ว
อาหารมา
คือเม็ดอาหารสำหรับลูกหมูคือเขาเขาผสม
เออ
นมมาแล้วใช่ไหมฮะ
เขาทำมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ เป็นแบบ
ตอนนี้เพชร
เม็ดอาหารแบบแห้ง
อืมตอนนี้เพชร
ครับผมโอเคครับผม ครับเพื่อทำความเข้าใจกันเนาะเกี่ยวกับการให้อาหารขุนลูกหมูให้โตไวนะครับผม นี่ครับก็จะโตไวเหมือน พ่อพันธุ์อย่างนี้นะครับผมตัวยังใหญ่เลยครับ ดูครับตัวใหญ่แล้วก็หุ่นสวยมากเลย อ่าพ่อพันธุ์นี้อ่ามีอายุประมาณกี่ปีแล้วครับผม
ประมาณ ตัวนี้ได้สองปีกว่าแล้ว
อ๋อพ่อพันธุ์นี้ก็มีอายุได้ประมาณสองปีกว่า
อืมเราซื้อตัว ตัว
ครับผม อืม
เพราะว่าไปซื้อตัวตัวเขา
ครับผมก็ ใครสนใจนะครับผมฟาร์มของ คุณพ่อศักดิ์นะครับ ก็เชิญมา ติดต่อหรือโทรมาตามที่เบอร์ที่ผมได้แจ้งไว้นะครับผม อยู่ที่ บ้านหนองกองใช่ไหมพ่อเนาะ
น้องกอง
อยู่บ้านหนองกอง
หลังโรงเรียนผมเนี่ย
ตำบลนาบ่อคำอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับผม ครับผมเดี๋ยวผมก็จะนำพาทุกท่านมาดู
ที่ที่
แม่พันธุ์ หรือพ่อพันธุ์ในแต่ละข้อนะครับที่คุณพ่อศักดิ์ได้กั้นไว้นะครับผม นี่คุณพ่อครับนี่คือหมูเนี่ยคือ เป็นพันธุ์ไหมครับทำไมสีเขากับขาวแล้วก็สีน้ำตาลฮะ
มันคนละพัน
เป็นคนละพันธุ์ใช่ไหมฮะอันนี้คือสีขาวเนาะ
โอ้ อ๋อ
ครับคือสีขาวอ๋อ
นี่ดูล็อก
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
ดูล็อก
ดูดูล็อก
ดูล็อก
ดูล็อกใช่ไหมฮะ
อ่า
หมูพันธุ์ดูล็อก
ครับ
ครับผมส่วน อ่าหมูสีขาวแล้วครับผมเป็นพันธุ์พันธุ์อะไรฮะ
อันนี้มันสงสัยจะเป็นเม็ดแตงอะไรเขาเรียกกัน
อ๋อพันธุ์เม็ดแตงนะครับผม อ่าเรียกผิด อาจจะ อาจอาจจะเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมบางทีก็ อ่าอาจจะจำผิดจำจำถูกบ้างเนาะสำหรับคุณคุณพ่อ
มันชื่อชื่อแบบฝรั่งฝรั่งนิดนึง
<laughs> คุณพ่อครับอ่าในการ ดูแลหมู ในการทำความสะอาดของคอกเนี่ยเราทำความสะอาดวันละกี่ครั้งครับผม
วันละครั้งสองครั้ง
วันละครั้งสองครั้งเนาะ
อืมถ้าถ้าเราไม่ว่างก็ประมาณครั้งนึง
ก็ ครั้งหนึ่งครับแล้วก็ดูในความสะอาดของของเขาด้วยนะพ่อเนาะ
อ่า
วันไหนที่เขาดูแล้วดูสะอาด ไม่ค่อยเลอะเทอะเท่าไหร่เนาะเราอาจจะล้างวันละครั้งครับผม
อืม วันละครั้ง
วันไหนที่เขากินเยอะอ่าเขาสกปรกหน่อยนึงเราก็จะล้างเช้าเย็นใช่ไหมฮะ
อ่า
ครับผมอ่าไปดูอีกคอกถัดไปครับผม อ่านี่นอน ดูครับ หมูตัวใหญ่ๆเลยครับผม เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สมบูรณ์มากๆเลยครับ อ่านี่ก็บอกก็นอน ครับผมก็ถึงช่วงบางตัวกำลังพักผ่อนนะครับ นี่ครับโอ้ ครับเดินมา เดินมาใกล้ผมนะครับ <laughs> ผมก็ หวาดหวั่นไปด้วยนะครับผมเพราะเขาตัวใหญ่มากเลยฮะ ดูสิครับเขาตัวก็จะสูงสูงเท่ากับ กับคอกเลยครับผม <laughs> นี่หมูใหญ่ครับผมไม่ใช่หมูน้อยแล้วครับหมูใหญ่ ครับ ส่วนแม่พันธุ์หมูตัวนี้นะครับผม อ่าเขาก็ใกล้จะได้เวลาคลอดแล้วนะครับผม
ประมาณวันที่หก อย่างอย่างช้า
ประมาณวันที่หกที่จะถึงนี้ใช่ไหมพ่อ
อ่าอ่า
โอ้ประมาณวันที่หกที่จะถึงนี้อย่างช้านะครับก็จะคลอดแน่นอนเลย ครับผมหากท่านใดเข้ามาชมแล้วอ่าสั่งจองด่วนนะครับคุณพ่อครับนี่มีคนสั่งจองไว้หรือยังครับผม
ยังยัง
ยังเนาะ ครับผม
เพราะว่ายังไม่เห็นตัวมัน
ครับผม อ่าส่วนมาก หมูที่คลอดมาเนี่ยจะมีลูกหมูประมาณกี่ตัวครับ
สิบตัวถึงสิบห้าตัว
โอ้ สิบตัวถึงสิบห้าตัว
อืม
เยอะมากเลยครับผม ดูท้องเขานะครับ ใหญ่มากเลย นี่ครับลูกหมูตัวน้อย อยู่ในท้องแม่ของหมูนะครับผมประมาณสิบถึงสิบห้าตัวนะครับ อ่าแม่หมูก็จะนอนพักพักผ่อนนะครับ อ่าคุณพ่อศักดิ์ครับอ่าช่วงที่เวลาที่คุณพ่อศักดิ์เลี้ยงหมูมาประมาณปีกว่านี้ มีอะไรที่จะนำเสนอสำหรับบุคคลที่กำลังคิดที่จะเลี้ยงหมูนะครับผมเผื่อเขาจะมาเข้ามามาศึกษานะครับผม
ถ้าเลี้ยงก็เลี้ยงที่ให้มันมีอากาศเปิด ถ้าอากาศปิดมันต้องเลี้ยง
ครับผม
เพราะว่าหมูมันชอบเย็น
อ๋อหมูชอบอากาศเย็นเนาะ
อากาศเย็นลมโชยได้
อ่าสังเกต สังเกตได้ว่าก็จะมีหลายๆคนหลายๆฟาร์มที่ส่วนมากอากาศร้อนเขาจะมาฉีดน้ำพ่นน้ำให้นะพ่อเนาะ
อืม เออมันต้องเอาธรรมชาติช่วยเราด้วย
ครับผม วันนี้ก็มีความรู้อ่าเบื้องต้นนะครับผม ได้ความรู้จากคุณพ่อศักดิ์อ่ามากมายพอสมควรเลยนะครับผมวันนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับเกี่ยวกับการเลี้ยงหมู แล้วก็ อ่า ผลิตลูกหมู ออกมาสู่ท้องตลาดได้นะครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อศักดิ์มากๆเลย ครับผมขอบคุณมากครับคุณพ่อ
อืมสวัสดีครับ
ครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร ช่วยคอมเมนต์ช่วยติติงมาได้นะครับผม ผมจะนำข้อคิดเห็นของท่านไปพัฒนาคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ หวังว่าคง มีประโยชน์ต่อคนที่กำลังหัดเลี้ยง หมูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเพาะพันธุ์หมูนะครับ วันนี้ถิ่นเกษตรบ้านเราขอลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม และอย่าลืมหากท่านใดสนใจคลิปแนวนี้นะครับช่วยกดติดตามช่วยแชร์ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราเป็นอย่างยิ่งเลยวันนี้บ๊ายบาย